สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ Blender นะครับ ในเรื่องหูฟังนะครับ ในหัวข้อหูฟังกัน โอเค เราจะแบบ delete ตรงนี้ทิ้งเลยเลยนะครับ กด Shift A Mesh หรือว่าตรงนี้ก็ได้ Add แล้วก็ Mesh อย่างนี้นะครับ Shift A Mesh แล้วก็ Torus อย่างนี้นะครับ แล้วก็ R X เก้าสิบ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ Shift A ใหม่นะครับ แล้วก็ Mesh แล้วก็ Cylinder ออกมานะครับ แล้วก็ R X เก้าสิบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอ่อแบบทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็กดคลิกขวา Shade Smooth ให้หมดเลยนะครับ โอเค จากนั้นแล้วก็ดึงมันเข้าไปแต่มันยาวเกินไปก็ S Y อย่างนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ใช้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าคิดว่าจะแบบง่ายกว่านะครับ แบบถ้าจำก็ถ้าจำได้ก็ดีกว่าครับ โอเค แบบนี้นะครับก็เช็คตรวจตา โอเคได้แล้ว แต่เราก็เอาแบบเข้ามาอีกนะครับ S Y อย่างนี้นะครับ เอาเข้ามาอีกนะครับ เพราะรู้สึกว่ามัน อุ้ย ไม่ได้ละงั้น งั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่าง อย่างนี้เลย แต่เอาเข้ามาหน่อยก็ได้ ก็ดีนะครับ โอเค อันนี้ แล้วก็ตรวจ โอเค อย่างนี้ได้แล้วนะครับ กดชิปค้าง แล้วก็มาเลือกตรงนี้เลย แล้วเหมือนการลอก เหมือน เหมือนการคลุมครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ เลือก เลือกไปเลยอย่างนี้ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ แบบกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ Ctrl C Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ C แล้วก็ V นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็ได้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะทำแบบ Shift D ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว แล้วก็ Shift D เพื่อ Shift D นะครับ เพื่อเป็นการ duplicate นะครับ อย่างนี้ได้เลย แต่ว่าเราจะเอาอันนี้นะครับ แบบนี้เลย แบบที่ถนัดกว่านะครับ เพราะอย่างนี้มีหลายโปรแกรมนะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ R Z หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แบบนี้เลย อย่างนี้นะครับ โอเค ตรวจตรา ตรวจตรา โอเค อย่างนี้ดีนะครับ โอเคแล้ว เหมือนตรงที่แบบลำโพงนะครับ แต่ว่าเราต้องมีตัวข้างบนข้างบนนะครับ เพื่อล็อกหัวเราเอาไว้นะครับ โอเค เอ่อ แล้วก็ Shift A แล้วก็ Torus นะคะ แล้วก็ลากมาตรงนี้ก่อน โอเค Shade Smooth นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Shade Smooth เลย อ่า R Y เก้าสิบ อย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็หันมาข้างหน้าเลยครับ อย่างนี้เลย หันมาข้างหน้าเลย เตรียมตัวพร้อมนะครับ แล้วก็แท็บเลย แท็บนะครับ เพื่อเข้า edit mode นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ object mode แล้วเข้าไป edit mode นะครับ มีหลายช่องทางนะครับ ที่ให้เลือกเลยนะครับ โอเค เราจะแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ shift ค้างแล้วก็ Z อย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการเข้า wireframe อย่างนี้นะครับ wireframe หรือแบบอย่างนี้ก็ได้ กดกด Z อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เข้ากด Z อย่างเดียวนะครับ เพื่อเข้า wireframe ก็ได้นะครับ กด Z แล้วก็ไปกด wireframe อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาคุมด้านล่างกันนะครับ นี่เลย ครึ่งล่างนะครับ เราจะครอบเราจะครอบมันไว้แบบแบบนี้ดีนะครับเผื่อแบบแก้งานด้วยนะครับ ส่วนที่แบบมันเหลือออกมานะครับ มันเกินออกมา กด delete แล้วก็ไปกด face นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็คุมอีกทีนะครับ แล้วก็กด F นะครับ เพื่อเดี๋ยวออกจาก wireframe ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู โอเคอย่างเพื่อเพื่อจะจะแบบจะแบบปิด จะปิดตรงนี้นะครับ อย่างนี้เลย เพื่อจะปิดนะครับ เพื่อจะปิดรูนะครับ เมื่อกี้นะครับ มันเป็นรู มันเป็นรูอย่างนี้นะครับ แล้วกด F นี่มันเป็น จากตอนแรกมันเป็นรู เรากด F มันก็จะแบบปิดรูทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเค กดแท็บนะครับ เข้า edit mode เอ้ยไม่ใช่ กดแท็บเข้า object mode นะครับ แล้วก็ลากมันมา แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ได้เลย ใส่ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เลื่อนนะครับ ให้แบบตามใจชอบเลยนะครับ แบบนี้ได้เลย ถ้ารู้สึกแบบตรงนี้มันใหญ่ไปนะครับ ก็ย่อย่อลงเล็กได้นะครับ S X ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ย่อให้เล็กลงก็ได้ แล้วก็ค่อย delete แล้วก็ copy ใหม่ก็ได้ครับ Ctrl C Ctrl V อย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วแล้วก็เราจะมาสอนการลงสีนะครับ การลงสีนะครับ adjust โอเค อย่างนี้น่าจะได้แล้วนะครับ เราจะมาสอนลงสีกันนะครับ ว่าแบบลงสียังไง ก่อนอื่นเลย เราต้องมาเลือก กด Z ก่อนนะครับ แล้วก็กด Material Preview นะครับ ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับ ทุกอย่างเลยแบบหูฟังนะครับ ก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้เลย หูฟังเราจะกลายเป็นสีขาว โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนสียังไง เราเลือก เราเลือกก่อนนะครับ เราเลือกก่อนชิ้นส่วนนะครับ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลย แล้วก็กด new นะครับ เพราะมันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มันจะขึ้นสีขาวๆ ให้เรากดแบบให้เราเลือกสี ที่เราชอบเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้แบบ ดู ดู ดูตรงจอแสดงผลนะครับ ดู ดูตรงนี้นะครับ ดู ดูตรงนี้เลยนะครับ แล้วสังเกตด้วยนะครับ ว่ามันจะแบบเหมือนเปลี่ยนสี เพราะว่า เพราะว่า แบบ แล้วก็มาดูตรง ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแบบหมุนแบบเอาเมาส์นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เอ่อ ในที่นี้ขอจะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะชอบสีฟ้า นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็แบบทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำ ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย เราจะทำให้เหมือนเป็นแบบ เอ่อ เป็นสีรุ้งก็ได้นะครับ ก็ ก็เราก็สามารถทำได้แบบทุกสีเลยนะครับ แล้วก็แบบเลือกเลือกมาเลย แล้วก็ทำให้แบบสีไม่เหมือนกันก็ได้ เพื่อแบบ เอ่อ ดึงดูดตานะครับ อย่างตรงนี้ <laughs> เอ่อ แบบให้เข้ามาหน่อย โอเค แล้วตรงนี้ก็แบบดูเข้มไป โอเค เอ่อ น่าจะประมาณ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค และ เราจะมาสอนเรื่อง เอ่อ render นะครับ โอเค เดี๋ยว เอ่อ เลือกไว้ ไว้ ไว้ตรงกลางก่อนนะครับ โอเค ไว้ตรงกลาง โอเคนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ไว้ตรงกลางนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ ก็ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ เอ่อ กดศูนย์นะคะ เพื่อเข้ามุมกล้องไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเลือก เลือกตรงนี้ก่อน เพราะมัน มันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยว เอ่อ อย่าง อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ เอ่อ ถ้าเกิดจะทำพื้นนะครับ ก็ แนะนำให้ Shift A Mesh Plane แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก สีพื้นได้เลยครับ กด New อ่า สีชมพูตัดไป มัน เอ่อ สีเข้มๆแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค แบบไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ว่าแบบ เอ่อ อย่างนี้ สีนี้ก็ได้นะครับ โอเค อุ้ย อะไรเนี่ย เอ่อ โอเค แล้ว ก็แบบ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ออกออกก่อนนะครับ แบบต้องต้องแบบเซตหลายอย่างนะครับ เพื่อให้มันสวยนะครับ สวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็อุ้ยแบบมันบางทีมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างครับแล้วเออแล้วก็ต้องเลื่อนเข้ามานะครับ เพื่อให้แบบกล้องเห็นนะครับ ให้กล้องมันเห็นได้แบบโดยชัดเจนนะครับเออเราเราจะแบบถอยกล้องให้ห่างนะครับ G X นะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็กด G อย่างนี้นะครับ นี่ได้แล้วแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบดำแบบมันจะมีแบบดำๆรอบข้างๆอยู่นะครับ ก็แบบขขขยายไปได้เลยนะครับขขยายไปเลยให้ให้ใหญ่ๆมากเลยก็ได้ครับตรงนี้ก็ยังมีอยู่ก็ขยายไปอีกครับ <laughs> อย่างนี้เลย และแล้วก็เราจะมาเอ่อ render นะครับ กด เอฟ สิบสอง โอ้ยดูมืดมากเลยดูน่ากลัว <laughs> ไม่ใช่ แล้วแบบไฟอยู่ตรงไหนนะครับ ต้นกำเนิดแสงอยู่ไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ลบทิ้งไปเลย ถ้าเราจะทดลองนะครับ ก็กด Z แล้วก็กด render อย่างนี้นะครับอูมืดไปเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดกด เอฟ สิบสอง มันก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ โอเค กด light นะครับ Shift A กด light แล้วก็ไปกด Area นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ละกด S นะครับ แต่อย่าใหญ่มากนะครับ แบบให้มันแบบพอดีพอดี โอเคอย่างนี้ แต่แต่ว่าทำไมมันแบบไม่มีไฟ เพราะว่านี่นะครับ ให้มาปรับตรงนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับสิบโวลต์ให้สว่างสุดเลยนะครับ เก้าพัน นะครับ ถ้าหมื่นหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะถามว่า เออถ้าหมื่นหนึ่งล่ะ มันแบบหมื่นไม่ได้ไม่อย่างนั้นเครื่องมันจะแบบค้างนะครับ อย่างนี้เลย สว่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็แบบปรับปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ แบบแบบนี้เลยแบบเอาให้สูงกว่านี้อีกก็ได้ อย่างอย่างนี้เลย แล้วก็กดสูงแบบเออกด เอฟ สิบสอง ได้เลยนะครับ ทดทดสอบการ render เย้ เราได้หูฟังมาแล้วนะครับในแล้วก็การ render นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็การแบบตั้งมุมกล้องนะครับ ก็แบบมีแบบความซับซ้อนหน่อยด้วยนะครับ เพราะว่าแบบเอ่อต้องขยับไปขยับมาอันนู้นก็ต้องขยับเหมือนเหมือนนักแสดงอะครับ กล้องก็ต้องขยับไปทางนี้นักแสดงก็ต้องขยับไปทางกล้องนะครับ แบบแบบหรือนักแสดงไปทางขวานะครับ กล้องกล้องก็ต้องไปทางขวานะครับ เพื่อตามนักแสดงนะครับ โอเค เอ่อสำหรับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จบในเพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ถ้าเกิดกลับไปธรรมดาก็กด Z แล้วก็ Material Preview นะคะ ถ้าเกิดกด Solid Solid มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบสีเทาๆหมดเลยนะครับ อย่างที่ตอนแรกเป็นนะครับ หรือเลือกตรงนี้ก็ได้หนึ่งอันนี้เป็น wireframe สองอันนี้เป็น Solid สามอันนี้เป็น Material Preview สี่ Render นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย